กราบนมัสการปู่
สาธุเจริญพร
โอ้งวดที่ผ่านมาหลุดเนาะปู่เนาะเลขฟัน
เลยฟ้าหลุดได้ออกท่อกส ทั้งเขาทั้ง สองตัว
โอ้ยไป
ทั้งบนทั้งล่างท่อกสออกคักแก้วแง่เถอะนะ
มันเป็นหยังคือไปออกท่อกสให้ปู่เนาะ
จากยังบอกเลยไง เลยท่อก็ออกเก้าห้าหกล่างออกศูนย์สี่
โอ้ย
โอ้ยแปดห้าหกกับสี่ศูนย์ <laughs> กับเลขเล่านะคันปล่อยมือนี่ออกเลขเล่ามืออื่นมันอ้อกสองมือต่อกันเลขเล่าน่ะ
โอ เด็กเล่ามักสิเข้ากันปล่อยมือมือปล่อยติปูเอามือนี่ก็บ่แน่เด้ปูมือนี่
เขาว่าต่อไปออกปั๊บรถ อืม มันว่าแน่เลยเนาะ
มือนี่ก็บ่แน่แล้ว
เออปล่อยปล่อยปล่อยปุ๊บออกเลขเล่าทันทีเลยเลข
แล้วก็ออกติดๆกันไปติปู
เสื้อสู้งวดเลยออกสู้งวดเพชรสู้งวดเลย
โอ้ยเสียดายเนาะปู อันคือว่าปูฝันโค้งสุดท้าย เข้าโป๊ะเลยบ่ปู
อ่าเข่าโปะเลยยังว่า
ปุ้ยบ่ได้ โทรหาปูตอนโค้งสุดท้ายเนาะ
อืม ยังว่าฝันแล้วก็ไม่สี นี่ก็ว่าฝันผู้ชายว่ามีลูกสี่เดือนเอ้า ผู้ชายนี่สิมีลูกสี่เดือนเขาว่าบอกเลยก็คักตัวขึ้นไม่อยู่อ่างวดที่แล้ววันที่ผ่านมา
งวดที่แล้วมันบ่ปู
เมื่อสุดท้ายฝันเมื่อสุดท้าย
โอ้จะได้บ่ได้มาตามปู
ไม่สี่ตัวเดียว
ปูก็บ่อยู่วัดพร้อมเนาะ
บริวัติ ตัดมาเอา หกกับศูนย์ กับเก้าใส่มันก็โป๊ะเลยเนาะสามตัวใส่ ศูนย์สี่หกสี่เก้าสี่ใส่
มีญาติโยมเพิ่นถือนำบ่ล่ะปู
บอกคนละบอกหลายอยู่แห่งบ้านนั่น เจ้าซุ่มบ่มากก็มีซุ่มมากก็ได้ซุ่มบ่มากก็บ่ได้
เพิ่นบ่มักเลขตัวนี้ติปู
เออเพิ่นบ่มักอ่ะ
โอ้จะได้อยู่ ทั้งปูอยู่วัดถ้าปูอยู่วัดก็พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี อาจสิได้นำอยู่พอโค้งสุดท้ายอาจสิมา
ประมาณอยู่กันนั่นอยู่มันสุดท้ายเพื่อนสุดท้ายว่าวันที่สิบสี่สิบห้าแล้วมาฝันได้นะ
อืม เข้าท่าอยู่เนาะปูเนาะไปฟัน
ฝันนั้นผู้เฒ่า ฝันผู้เฒ่ากันนั่นอยู่ มาซื้ออยู่ดิเจ็ดแปดแปดเจ็ดก็ได้
ครับ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้าก็ได้อยู่
ครับ วันนี้ปูนิมิตล่ะบ่ปู
นิมิตมือต้องหวด นิมิตตะมือขึ้นมาที่ สิบหกไง
คืนวันที่สิบหกป้า
ขึ้นที่สิบหก
ต่องวดเลยตัวนี้
ต้อง อ่า นอน เปลี่ยนผู้ใหม่เนาะไปนั่นเนาะ
ครับผม
ผู้มันก็บ่คอยเก่งเหือนก็ได้ เพราะว่า เพิ่นก็ให้มาแล้วนะเพิ่นก็นั่นให้มาแล้ว
ครับ
ไม่เขียนให้เฮาเบิ่ง เขียน มือต้องไว้เขียนเจ็ดห้าเขียนเจ็ดห้าเฮาเบิ่ง
เขียนให้เบิ่งเลยบ่ปู
อ่าเขียนให้เบิ่งเขียนให้เจ็ดห้า
บ่เว้าหยังได้บ่ปู
อ่าเจ็ดห้ากับศูนย์ศูนย์สี่ สองตัว
ปาด
อ่ามาเขียนให้เบิ่งมันตัวเก่าบัดนี้คือศูนย์สี่ว่าสินะเอามาใส่อยู่ สี่ศูนย์ต้องบ่ยอมปีในปีนี้ต้องออกแค่ได้นะ
เจ็ดห้ากับศูนย์ศูนย์สี่ติปู
อ่า มาเขียนให้เฮาเบิ่ง มันนี่หยัง ตามนี้ไม่ตามความฝันเนาะเขียนให้เบิ่ง
ครับ
มันโดดหูเมียขึ้นมาเอ้ามันนี่ฝันตัวนี่ว่ามันอีหลี
ว่ามันแม่นอีหลีติปู
อ่า มันนี่มันเคลื่อนนี่ วันนี้มันเคลื่อนมาอีกที่วันนี้
มันขึ้นมาอีกติปู
มาอีกมันเคลื่อน อาจองมาเห็ดในประชุมกันคนหลายแบ่งเนื้อกันแบ่งเนื้อแต่ก่อนก่อนมันเนื้อหมู
ครับ
มันมันเนื้องัวมันแบ่งกันแต่เขาใหายบ่หลายดิเขาเขากรอบเทศเมื่อให้ แบ่งกันให้นะ
เขาแบ่งให้ปู
อ่าเขาแบ่งให้อยู่
เป็นโยมแม่นบ่ปูฝัน
เออโยมโยม โยม แบ่งกันแล้วเขามาไล่เลขกันบัดนี้ แล้วเขาแบ่งเนื้อกันเขามาไล่เลขไล่กัน ผมเลยไม่เขียนยัง ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทก็เขียนให้
ฝันเมื่อคืนนี่เพิ่น
นะฝันเมื่อคืนนี่ก็แบ่งเนื้อกันเขามาไล่เงินกัน
ห้าเก้าหกที่ปู
ห้าเก้าหนึ่ง
โอ้หาเข้านึ่งโทษหลายๆครับพี่น้อง
อืม
ห้า
เขาไล่เงินเขาแบ่งเนื้อกันกันแล้วเขาหลายๆเขาแบ่งให้อยู่พูดให้ผิวไม่ให้ดอกให้เอาเนื้อ แบ่งกันแล้วก็มาไล่เงินกัน ก็เขียนเขียนด้วยห้าเก้าหนึ่ง
ห้าเก้าหนึ่งฝันเมื่อคืนนี่
มาฝันเมื่อคืนนี่ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท ราคาเนื้อนี่เป็นอย่างนี้ต้องลงด้วยห้าร้อยสองร้อยสามร้อยราคาเนื้อเนาะ
เอ๊ะ มาลงจังสี่ติปู
นี่เขาบอกอย่างซี่เห็นหรอกห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดราคาเนื้อบ่แม่นดอกมันต้องมีในในอยู่เห็นหรอก
ครับ
ความคิดของเฮาดอกกันนี่
อันนี้ความคิดของเฮาเนาะ
อ่าความคิดของเฮาดอกนี่ บ่แม่นนะมันพินิจคิดพิจารณาพิจารณาซ่อมอยู่นะ
ปูพิจารณาเบิ่งแล้วมันบ่น่าสิเป็นจังสี่ติปู
อ่าพิจารณา เออ ค่าเนื้อยังมันต้องห้าร้อยพันเป็นแสนเนาะค่าเนื้อเนาะ
ครับผม
อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทไม่ว่าแม่นดอกมัน แปลกๆต่างๆเพราะมันเขาเขาเจ้ามาเอียงงอ
น่าบอกแนวทางบ่ติปู
เออมาบอกรหัสลับให้บ่เนาะสนอกความคิดเรานี่
ไว้บ่แน่ล่ะปู
เออ
อาจจะเป็นรหัสลับก็ได้เด้นี่
น่า เขาเจ้าโสกันแล้วเราไปเขียนในเบิ้ง
แต่ว่าตัวเทิงนี่บ่ต้องตัดก็ได้ดอกมัน เจ็ดห้ากับสี่ศูนย์ศูนย์ให้เพิ่นตัดเอาเนาะปูเนาะแต่ว่าตัวนี้สิตัดให้อยู่นี่
อ่าต้องตัดเอา อ่าตัวใต้ตัดตัดให้เพิ่น
ครับตัดให้เพิ่น
อ่า
ห้า เก้า ห้าหนึ่งเนาะปูเนาะ
ห้า เก้าหนึ่งสามตัวเท่านั้น
เก้าหนึ่ง นี่ตัดให้แล้ว
อ่านี่ละมีเท่านี้ละ ก็ถือ
ว่าหลายตัวเด้เนาะปูเนาะ
งามมีตัวนี้ตัวฝันมาเคลื่อนตัวนี้
ตัวใดตัวฝันเมื่อคืนนี่บอกปูมา
ห้าเก้าหนึ่งนี่ ก็เก็ตหากันมากอยู่
เจ็ดหากับมากอยู่ตัวใดมากที่สุดปู
อ่า มักตัวไตมักตัวมาเคลื่อนนี่เพราะว่า
มากเก้าหนึ่งนี่บอกปู
มัก ว่าเขาจะมาทัวกันหลายคน
อืม
ก็เก็ตหากันมากอยู่ดอกเพราะฝันต้องวด ฝันต้องวด
อันนี้ฝันเมื่อคืนเนาะ
อ่า
แสดงว่าเอาสองตัวนี้เนาะปูน้อยๆชันๆเจ็ดห้ากับเก้าหนึ่งนี่เนาะ
อ่า อ่า อันศูนย์สี่มางวดก้อนไงสี่ศูนย์แต่มาฝันอีกเลยเอามาลงคือดอก
อืม
มันบอกอีนี่บทปีนี้จะไปออกท่อสอแล้วหัน มันเลขเด่นเนี่ยเลขเด่นนี่
เลขเด่น
เลขเด่นบ่ขาดที่เราเลขเด่นมันเข้าหกเลย ติดหกเลย
เลขเด่นนี่ก็มาตลอดเทือนเนาะปูเนาะ
มาตลอด บ่ขาดดอก จับใส่กันเอาก็อาจารย์
เลขเด่น
บ่ขาดเขาสูงวันแล้วเลขเด่นน่ะ
เลขเด่นนี่มีเก้ากับสามเนาะปู
ห้าเก้ากับสามเด่น ร่องสองกับสี่
เลขเด่นนี่มาสูงวด
มาสุงวด
บ่ตัวใดกับตัวหนึ่งเนาะปูเนาะ
อ่าก็เขา มาก้อนเขาสองตัวมาก้อนเนาะ
ครับ
สองหนึ่งกับศูนย์เป็นหนึ่งศูนย์เจ็ดซ้ำเป็นหนึ่งศูนย์หก มันมันเก่าจะหก
เลขรอง
สองกับสี่
สองกับสี่ หางเสียกับ วิ่งมาหากันก็ได้เด้เนาะปูเนาะ
อ่าว่าแน่แหละอันสองเก้าเก้าสองนี่ขึ้นตัวนึงคือว่าแน่แหละ
เอามันขึ้นตัวหนึ่งก็ได้เนาะปูมันขึ้นลงได้ตัวเด็กเนาะ
อ่า ขึ้นลงเลยมันเท่า บ่หูเนาะไอ้ที่ออกเลยเนาะ
ครับอันนี้เขาก็เว้าตาม
อืม ตามความฝันความนิมิตทั้งซื้อบางทีเขาก็ฝันแม่นบางทีก็ว่าแม่นน้องไว้ตามจังหวะตามเวลาคือว่าแหละ
พัน ตามฝันตามนิมิตเนาะปูเนาะ ครับ
แต่มันหมุนมา หมุนมาครบกันก็แม่นเนาะมันน่ะ
หมุนมาคบกันกับแม่นแล้วนะปู
แม่นแต่ว่าหมุนมารอบ ตรงกันก็แม่นแต่งวดได้มาหมุนมาว่าตรงกันก็ว่าแม่น อันนี้ก็ฟังพินิจพิจารณาเบิ่ง เงินทองก็หายากงานย่อม เฮ็ดงานทำการทำงานเมียบอกก็บ่ได้เนาะ
ก็เบิ้งตามนี่แหล้วเนาะปูเนาะ
อืม เป็นพูดงามต้องพูดละห้าร้อยพูดละพันพูดละสองร้อยสามร้อยอย่างนั้นไหม
ครับพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเด้อปูฝันต่องวดนี่ ฝันขึ้นวันที่สิบหกเลยเนาะปูเนาะ
น่ะก็ที่สิบหก
ฝันมือหวยออกแล้วพอดีตัวนี้
เลยออกแล้ว เขามาเขียนให้เบิ้งเขียนศูนย์ศูนย์สี่ก็เจ็ดหาให้เบิ้ง
ปาดมาเขียนให้เบิ่งคักๆแต่เก้าขันต่องวดนี่มักสิเข้าคือกันนี่เนาะปูเนาะ
อืมเขียนให้เบิ้งครับ แม่นมักที่เขามันก็งวดก็มักที่เขา
แต่ว่ามือขึ้นนี่ฝันอีกที่ปูมือขึ้น
อ่ามันก็มาฝันอีก
ห้าเก้าหนึ่งนี่ที่
อ่าหาเก้าหนึ่ง
ฝันว่าเขาเอาเนื้อมาให้ติปู่
เพิ่นขาเนื้อให้ปั่นกันแล้วมันแบ่งพูดกันเพิ่นโสกันแหละ
เนื้อหมู
เนื้องัวเนื้องัว
โอ้เนื้องัว
โสกันแล้วเพิ่นได้เขียนรายการให้กันเบิ่ง
ครับ
เป็นหาเก้าหนึ่ง ฝันตัวนี่ซั่นเนาะ
หาเก้าหนึ่งนี่คันธรรมดามันก็ต้องเป็นห้าร้อยหกร้อยเบิ่งซั่นเนาะปู่เนาะ
ห้าร้อยจังซั่นโพดหนึ่งอันนี้โพดละห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทบ่มีดอกเนื้อ
แปลกเนาะปู่เนาะ
แปลกเองว่า
โอ้เพิ่นสิมาให้รหัสทรัพย์บ่แนวนี้เนาะปู่เนาะ
ละ
ครับ
คิดเบิ่งพิจารณาเบิ่งตัว
ครับให้พี่น้องไปพิจารณาเนาะปู่เนาะ
พิจารณาเบิ่งมันเป็นจังได
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วปู่มีหยังสิฝากถึงญาติญาติถึงโยมก็นิมนต์เด้อครับ
โอ้ยก็บ่มีหยังเนาะก็ให้ญาติโยม อยู่ดีมีแฮง มีสุขสำบาย มีอายุมั่นขวัญยืนมีอายุวัณโณสุขังพลังสาธุเจริญพร
สาธุ